นี่ก็เป็นมูลคันธกุฎีของพุทธเจ้าที่อยู่ติดกับธรรมเมกสถูปหรือว่าอยู่ในบริเวณป่าอิสิปตนมฤคทายวันสมัยก่อน โดยมีท่านอนาคาริธรรมปาระซึ่งเป็นชาวศรีลังกาอันใดเมื่อปีพ.ศ. 2400 กว่าๆท่านก็ได้มาช่วยดูแล <coughs> หรือว่ามาเรียกร้องสิทธิให้พระพุทธศาสนานั้นได้ถูกให้ดูแลขึ้นมา แล้วก็ทางรัฐบาลอินเดียก็ได้มอบพื้นที่อยู่ที่ข้างๆกับธรรเมกสถูปในบริเวณป่าอิสิปตนมฤคทายวันให้แก่ท่านอนาคาริธรรมปาระท่านก็ได้สร้างมูลคันธกุฎีหลังใหม่ของพระพุทธเจ้าที่มีพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาที่เราเห็นนี้ประดิษฐานไว้แล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุที่เป็นของพระพุทธเจ้าได้ประดิษฐานไว้ฉะนั้นถ้าใครได้ไปดูแลไปเมืองพาราณสีก็ควรที่จะไปกราบไปไหว้ไปบูชาสักการะพระบรมสารีริกธาตุก็เป็นเรียกว่ามีการสร้างที่สวยงามท่านก็ได้ปีพ.ศ. 2470 ท่านก็ได้บวชนะฮะได้บวชแล้วก็ 2471 ท่านก็ได้มรณภาพแล้วก็พอมาที่นี้ก็ถือว่าเป็นความสวยงามที่เป็นส่วนสำคัญให้เราได้รู้ว่าในบริเวณป่าอิสิปตนมฤคทายวันนี้ก็เป็นที่กว้างใหญ่ไพศาลแต่ว่าด้วยความที่ท่านก็ได้มาเรียกร้องจนได้สิทธิหลายๆอย่างให้เราได้เข้าใจเราก็ได้เห็นแล้วก็ได้มีการบูรณะโดยท่านเซอร์กาลิแฮมท่านก็ได้มาขุดค้นมาแล้วก็ได้กำลังศรัทธาจากท่านอนาคาริธรรมปาระได้มาเรียกร้องสิทธิต่างๆก็ทำให้เรานั้นได้ สังเวชนียสถานทั้งสี่หรือว่าในสถานที่ต่างๆได้มีการดูแลมีการที่เรียกว่าให้ความสำคัญต่อ สังเวชนียสถานทั้ง 4 ก็ถือว่าท่านก็เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญ และก็เป็นผู้ที่น่ายกย่องครับในการเสียสละของท่านที่ได้มาดูแลเรียกร้องสิทธิต่างๆให้เป็นที่โดดเด่น แล้วก็ท่านก็ยังได้สละบวช แล้วก็ได้มรณภาพในปีพ.ศ. 2471 อันนี้คือเป็นประวัติของท่านอนาคาริธรรมปาระ ซึ่งเป็นชาวศรีลังกา ดังนั้นศรีลังกาก็เป็นชาวพุทธที่มั่นคง